คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Nightmare Luffy นะครับหรือว่า Luffy ร่าง Nightmare นั่นเองนะครับสำหรับ Luffy ตัวนี้นะครับผมได้จากการที่เราลง candy นะครับอีเวนต์ Weapon Rush นะครับผมนี่ใช้ สามหมื่น candy ในการแลกมานะครับสำหรับตัวนี้นะครับในกลุ่มนี้ซื้อขายอยู่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทนะ หนึ่งพัน ขึ้น หนึ่งพัน up นะครับแต่ถ้าหลายๆคน เล่นจนมีหลายๆตัวเนี่ยราคาอาจจะตกก็ได้นะครับเอาเป็นว่าใครที่อยากจะได้เนี่ยก็ลองเล่นแบบนี้ดูนะครับนี่เล่นฟาร์ม candy นะเอาเป็นว่าตัวนี้เป็นตัวละครฟรีสามารถลงเก็บ candy ได้นะครับรอบถ้าผมลงเนี่ยผมลงได้ประมาณรอบละหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆนะครับแต่ถ้าขึ้น wave สูงๆอาจจะได้เยอะกว่านั้นนะครับก็โอเคขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับที่ให้มายืมมารีวิวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็สำหรับตัวนี้ครับ luffy nightmare นะครับผม stat จะอยู่ที่ ห้าร้อย damage นะครับระยะ สามสิบนะครับสี่วิโจมตีหนึ่งทีนะครับซึ่งเป็นการโจมตีที่เร็วมากๆนะครับเรามาเทียบกับนี่ครับผมลูฟี่ร่างอ่า Snake Man อันนี้ไม่น่าใช่ Snake Man ไหมน่าจะเป็นน่าจะเป็นคิงคองร่างอะไรสักอย่างครับผมขออภัยด้วยพอดีว่าผมจำชื่ออ่าร่างมันไม่ค่อยได้นะครับร่างนี้อันนี้คือร่าง Snake Man นะครับร่าง Nightmare นะครับที่เป็นร่างเขาเรียกว่าเงาอะไรสักอย่างนะฮะผมจำได้ว่าผมเคยดูแต่ผมลืมไปแล้วนะฮะโอเคสำหรับร่างนี้นะครับเดี๋ยวไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้นะครับผมขอยืมมาในเลเวลที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยแล้วกันเพราะว่าผมอยากจะรีวิวในเลเวลที่หนึ่งซะมากกว่าเพราะว่าถ้ารีวิวเวลหนึ่งเนี่ยผมสามารถคำนวณได้ว่าถ้าเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับตอนนี้มันตันหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับทุกคนเลเวลมันตันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบก็รีวิวในไหนดีผมอยากรีวิวในนี้บ้างอะรีวิวในนี้กันดีกว่าไปลุยครับ ซับ luffy nightmare พอใส่ไปก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นหกดาวนะครับทุกคนหกดาวย้ำนะครับหกดาวและฟรีด้วยนะครับใครที่เล่นอยู่นะตอนนี้นะครับอีเวนต์เนี่ยมันจะจบหลังจากฮาโลวีนนะครับนั่นหมายความว่าคุณมีระยะเวลาประมาณตอนนี้เป็นวันที่สิบ สามนะครับมีระยะเวลาอีกประมาณสิบเจ็ดวันหรือประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนะครับสองอาทิตย์เกือบสามอาทิตย์คิดว่าน่าจะประมาณเดือนเดือนถัดไปอ่ะเดือนต้นเดือนอาจจะรีอัปเดตนะครับผมเปลี่ยนอัปเดตเป็นอีเวนต์อื่นนะครับเพราะว่าไอ้ Weapon Rush นะครับไอ้ weapon ที่ทุกคนสุ่มมาเนี่ยเวลาคุณสุ่มมานะครับมันไม่ได้หายไปเลยนะครับนั่นหมายความว่าอีเวนต์หลายๆอีเวนต์ที่จะเข้ามาในอนาคตเนี่ยจะใช้ไอ้ weapon อันนี้แหละนะครับมัน คุ้มค่าต่อการอัพมากๆนะครับอย่างเช่นว่าผมเนี่ยผมชอบพัดผมชอบมีดสั้นผมชอบหมัดผมจะทำไอ้สามอันเนี้ยให้เป็น Legendary เลยนะครับโดยใช้อ่า epic ทั้งสามอันนะรวมกันอะไรประมาณนี้ขอแทรกนิดนึงนะครับตรงนี้เดี๋ยวหลายๆคนจะงงนะครับว่าพี่ครับถ้าผมลงทุนกับตรงนี้ไปลงทุนกับเพชรตรงนี้ไปมันจะคุ้มไหมผมบอกว่ามันก็คุ้มครับเพราะว่ามันจะเหมือนกับเป็นอีกเกมหนึ่งเลยนะครับอย่างเช่น All Star คือเอา Tower ที่เป็นอนิเมะนะครับลงใช่ไหมแต่ถ้า แต่ถ้าเป็นเป็นอ่าอีกโหมดหนึ่งก็คือเอาเอาตัวของ unit ที่ถนัดเนี่ยมาใส่อาวุธนะครับก็คืออาวุธเนี่ยจะเป็นหลักนะครับไม่สำคัญนะครับว่าตัวละครนั้นจะเลเวลเท่าไหร่นะครับเลเวลหกสิบ เจ็ดสิบอะไรก็แล้วแต่ช่างมันแต่สิ่งที่จำเป็นที่สุดนั่นก็คือ อาวุธที่เราได้มานะครับนี่ฮะทุกคน ลูฟี่ร่าง Nightmare นี่ก็เปิดเอฟเฟกต์เสียงซะดังเลยนะฮะขอเบาๆหน่อยละกันนะครับนี่คือลูฟี่ Nightmare นะครับทุกคนดูฮะนี่ฮะ yeah boy ค่อนข้างเรียบง่ายดูดีนะฮะเออร่าง Nightmare นี้นะฮะก็ไกลนะครับทุกคนไม่ได้ใส่ orb ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับอย่างที่เห็นนะครับไม่ได้ใส่ orb ไม่ได้ เพิ่มระยะเลยนะครับ อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอทำการอัพบูมาก่อนนะครับเดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับผมทุกคนครับ โอเคครับผมทุกคนครับมารีวิวกันเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้อัพแล้วมันจะแย่ครับเพราะว่าตัว unit ที่ power เนี่ยมันจะวิ่งไปละโอเคครับสำหรับลูฟี่นะครับอัพเนี่ยใช้เงินห้าร้อยนะครับผมแล้วก็ เพิ่ม damage นะครับเจ็ดร้อยนะฮะ เอาไม่ทันอีกเอาโกโจมาก็ได้เอา โกโจเออ เอล อี อันนี้ไม่น่าทันนะน่าจะชนใช่ไหม โอเคโกโจ เออเสียงดังชิบหายเลยโกโจสโตรุ ก็ลูฟี่นะครับอัพทั้งหมดประมาณแปดขั้นนะครับประมาณแปดขั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะอัพไปพร้อมๆกันนะครับเนื่องจากว่าอัพแต่ละขั้นเนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างเยอะเลยนะครับมาเอ้ย unit นี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยเหรอโอ้โหโอเคเราจะมารีวิวก่อนที่ตัวแอร์มันจะมานะครับเพราะว่าตัวแอร์มาปุ๊บเนี่ยเราจะลำบากเลยนะครับมันตีแอร์ไม่ได้ผมไม่ได้เอาตัวตีแอร์มาเลยนะครับโอเคลูฟี่ครับอัพขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งพัน นะครับทุกคน ก็เพิ่ม damage หนึ่งพันสองร้อย นะครับแล้วก็นี่เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ยังเป็นท่ากระทืบอยู่ใช่ไหมเออยังเป็นท่ากระทืบอยู่เดี๋ยวถ้าเราอัพขั้นต่อไปเนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนท่านะครับผมเป็น Giant Fist นะครับหรือว่าหมัดยักษ์นะครับก็เป่าลมแล้วก็ต่อยอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ลูฟี่เนี่ยตอนนี้มันเลเวลหนึ่งใช่ไหมถ้าสมมติว่าเดี๋ยวผมจะคำนวณให้นะครับถ้าสมมติว่ามันตันเนี่ยเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ว่ามันจะ damage ประมาณเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวอัพอีกทีครับ สองพัน ครับเพิ่มระยะ สองจุดห้า นะครับทำไมตัวใหม่ๆรู้สึกเพิ่มระยะน้อยจัง หกดาวเป็นหกดาวฟรีแล้วอาจจะเป็นหกดาวฟรีก็ได้ไม่เป็นไรโอเค Giant Fist ครับอัพ สองพัน ครับอัพเลยฮะ อ๋อเป็นต่อยต่อยดิต่อยดิ โอเคสี่วิโจมตีหนึ่งทีผมว่าเร็วนะ เออเร็วว่ะ เอาละนี่อ่ะตามแรงดัง อืมแรงแล้วก็ดังด้วยโอเคผมขอปรับเป็นลาดแล้วกันเพราะว่า ให้ตีตัวลาดพอไอตัวนี้พวกนี้ให้มันไปไกลๆไปโอเค นะมาครับลูฟี่ครับใช้เงิน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับ เพิ่ม damage สองพัน นะฮะ โอ้โห ตอนนี้คือ ผมว่าตัวมันอัพถูกทุกคนจริงๆตัวมันอัพถูกนะครับแล้วก็ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ ประมาณเจ็ดขั้นใช่ไหมเนี่ยประมาณเจ็ดอัปเกรดครับดูจากทรงละ แต่ก็โอเคเป็นตัวต้นเกมแล้วกันนะฮะเพราะว่าเอาจริงๆครับลูฟี่ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าแม่งยังดีกว่าไอตัวไอตัวที่ผมรีวิวไปล่าสุดเลยครับไอตัวมันชื่อว่าอะไรนะ อ่าคาคุคาคุสึอะไรนั่นน่ะมันรู้สึกว่าตัวนั้นมันกระโปงมากครับทุกคนมันเป็นแค่สายสะสมนะอันจริงๆลูฟี่ตัวนี้นะครับแนะนำเลยนะอันนี้จริงๆแค่แค่เอาไปแค่นี้ก็รู้สึกว่าแนะนำเลยนะฮะโอเคเรามาอัพขั้นต่อไปครับใช้เงิน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับก็ damage เพิ่ม หนึ่งพันแปดร้อย ระยะเพิ่ม สองจุดห้า โอเคตอนนี้ระยะ สามสิบห้า ครับทุกคน ก็เป็นใจแอนเหมือนเดิมนะ ก็เป็นท่าแบบต่อยปกติปะ อันนี้ยังไม่มีฮาคิใช่ไหมทุกคนเออ น่าจะยังไม่มีฮาคินะฮะ อ่าระยะก็พอได้นะ ผมชอบตรงความเร็วกับ damage ทุกคน เพราะว่า เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับสี่วิโจมตีหนึ่งทีนี้ก็คือเร็วนะครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวขออัพขึ้นไปก่อน โบะ โอเคเดี๋ยวมาอัพเลยครับผมใช้เงินเอ่อ สองพัน นะครับ damage เพิ่ม หนึ่งพันแปดร้อย อัพไป โอเคอันนี้จะเป็นการอัพขั้นสุดท้ายนะครับมันยังไม่แตกใช่ไหมโอเคไม่แตก จะเป็นการอัพขั้นสุดท้ายนะครับใช้เงิน สามพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนท่าด้วยนะครับผมเป็นท่าต่อยแบบรัวๆนะ แล้วก็ระยะเพิ่มสามนะครับผมทุกคน damage เพิ่มอ่า สี่พันสองร้อยสามสิบเอ็ด ครับอัพเลย โอ้ระยะ โอ้โห ต่อยแบบรัวๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับมันมีตัวหลุดขอสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวมันจะมีตัวหลุดไปแล้วมันจะ จบคลิปเร็วนะฮะจบคลิปเร็วโอเค ก็ไม่ตีแอร์นะครับผมทุกคน ไม่ตีแอร์นะครับเป็นกาวนะฮะขอดูท่าหน่อยดิเอาใหม่เอาใหม่ลูฟี่เอาใหม่ดิ อ๋อมันหมุนนะมันหมุนต่อยแบบรัวๆนะ เนี่ยมันเป็นเหมือนเอาเอามือเป็นสว่านอะ เฮ้ยเบาๆเบาๆเบาๆโอ้โห โอเคเปลี่ยนก็ได้มึงเอาเป็นลูฟี่แล้วกัน <laughs> เสียงดังเกินครับไม่ไหว เฮ้ยตัวแอร์มาแล้วทุกคนโอ้โห เดี๋ยวมันจะคือมันแพ้แน่นอนครับเพราะว่าตัวแอร์เนี่ยมันไม่มีตัวตีเลยนะผมไม่ได้เอามาเลยฉะนั้น มา ตอนนี้ damage อยู่ที่หนึ่งสามเจ็ดนะครับหนึ่งสามเจ็ดสามหนึ่งนะครับ หนึ่งสามเจ็ดสามหนึ่งถ้าอัพเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ นะฮะหนึ่งสามเจ็ดสามหนึ่งเราถ้าเอาเราเอาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเอาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะเพราะว่าหนึ่งร้อยห้าสิบผมไม่รู้สเกลนะครับก็ damage จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับต่อสี่วินะครับทุกคน สองหมื่นหกพัน ต่อสี่วิคือดีนะครับเป็นตัวต้นเกมที่ดีนะครับถ้าเราวางนะครับตอนนี้ผมมีเงินกลมๆคือ สามหมื่นเก้าพัน ผมอัพไปครับ ใช้ใช้ประมาณ หมื่นสามพัน ทุกคนตัวนี้ หมื่นสามพัน นะใช้เงินประมาณ หมื่นสามพัน หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน นะครับรู้สึกว่าคุ้มนะต่อการ เล่นแล้วก็แลกมานะครับทุกคน อันนี้ผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่ เล่นอยู่นะครับไม่จำเป็นต้องหาซื้อก็ได้นะครับเล่นเอาตอนนี้ก่อนนะถ้าไม่ไหวค่อยหาซื้อนะครับแต่ว่าตัวนี้มันน่าจะเป็นตัว limited ครับพอหายไปแล้วก็คือหมดอีเวนต์แล้วก็คือจะไม่มีอีกเลยนะครับอันนี้ผมแนะนำครับให้สู้ๆนะครับฟาร์มวันละ สอง สามพัน อะไรก็ว่าไปนะครับคือยิ่งเล่นเนี่ยเราสามารถเอา shard ไปอัพได้นะครับเดี๋ยววิดีโอถัดไปเดี๋ยวผมจะมารีวิวพวกระบบใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็โอเคครับผมนี่คือ Luffy Nightmare นะครับหกดาวนะครับที่ผมนั้นขอยืม ไอ ดี น้องมารีวิวนะครับก็ต้องขอบคุณน้องคนนี้ด้วยที่ให้ ไอ ดี มารีวิวในวิดีโอนี้ถ้าผมพูดอะไรแล้วรู้สึกว่ามันงงๆอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับมีอะไรคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านให้นะฮะอย่างที่บอกครับ Luffy Nightmare เพิ่งหาซื้อนะฮะเล่นไปก่อนนะครับเล่นไปก่อนถ้าไม่ไหวจริงค่อยหาซื้อนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันถ้ามันเยอะเนี่ยมันน่าจะขายราคาถูกครับแต่ว่ามันเป็นหกดาวที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เป็นตัวละครพระเอกด้วยในเรื่องของ One Piece นะครับหลายๆคนก็น่าจะชอบกันโอเคในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับใครที่ไม่ได้กดไลค์นะผมรบกวนนะครับเลื่อนสกรีนนะครับเลื่อนจอมากดไลค์ให้ผมสักทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมในวิดีโอนี้ก็ขอบคุณน้องที่ให้ยืมไอดีวิวอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าวิดีโอถัดไปจะเป็นอะไรก็สามารถ คอมเมนต์กันไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับส่วนตัวพวกดาบีพวกโพไอตัวอะไรนะที่อยู่กับมีฮอกอ่ะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้วันนี้คลิปนี้น่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งหรือเออคลิปนี้น่าเป็นคลิปสุดท้ายนะครับแล้วอีกคลิปหนึ่งก็น่าจะลงพรุ่งนี้นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ผมไปหาหมอด้วยนะครับไปทำฟันก็เลยจะอาอาจจะมีแค่สองคลิปหรือคลิปเดียวก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าบางทีผมกลับมาอัดคลิปไม่ไหวหรือว่าเจ็บปากอะไรก็ว่าไปนะครับโอเคในวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมอีกครั้งหนึ่งครับผมเจอคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย